ออกมา
โอ้ย ยังกับควันเลยมองไป
ให้หนูมั่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อเป่าให้ชัดก่อน
โหยดูดิ โหย
โอ้
โหโคตรเยอะเลย
ส่องไปปากถ้ำยังเมื่อมีควันออกมาจากถ้ำ
โหนี่มันมาจากทำยับจากตรงนี้เนี่ย
เห็นปะ เมื่อมีควันออกมาจากปากถ้ำอ่ะ
เห็นยางมันไม่น่ากลัวตรงไหนฮะ
นี่มันออกมาจากตรงนี้
โอ้ถ่ายไปวิดีโอดิ
นี่มันทำมาจากตรงนี้นี่ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอแล้วนี่
นี่ มองนี่ถ่ายมากว้างๆ
โหมันออกจากตรงนี้นี่
ให้ตรงนี้ได้
ให้อินดูดิออกมาจากปากยิ่งเยอะ
โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
โห ไปลงไล่ไทยทีเดียวหมด
แนนท่าอย่างนั้นไว้พอ
ถ่ายอยู่นี่ไงพี่อูถ่ายเลยอ่ะพี่อูถ่ายต่อเลยเนี่ยจะได้ กดถ่ายอยู่นะ
บ้าน
กดถ่ายอยู่
ไปบ้านนกเหรอ
อีเห็นปากถ้ำมั้ยเหมือนควันเลยอะ ให้แม่ส่อง
ให้แม่ส่องบ้างดิลูกโอ้ยเต็มเลยตัวเองมายิ่งมาทีหลังยิ่งเยอะใหญ่เลย
เวลาเริ่มมีตัวออกตัวมันเริ่มแตก
เออตะกี้เขาออกมาแล้วเขาบอกมาแล้ว เฮ้ยมันทำไมมันเป็นความถี่อะตัวเอง
มันส่งขึ้นไปพร้อมกัน
ยังไม่เห็นเลย
โอ้โห
หนูส่องไปที่ถ้ำตรงนั้นดิ
เวลากระเพื่อมกระเพื่อมพร้อมกันเลยตัวเอง
เห็นไหมลูก หนูไล่ดีๆลงมานิดนึง
โอ้ยยังกับควันอะไรออกมาเลย
เห็นไหมยัง
โอ้แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันเยอะแยะ
ข้างในถ้ำมันฟ้า
เห็นแล้ว ปากนี้ก็ควันในนี่กันเนี่ย
เออเอามาปุ๊บแม่ส่องในหมดควัน ควันออกมาจากปากถ้ำ
เออ
โอ้โห เห็นไหมลูกเห็นไหมไม่เห็นน่ากลัวเลย
โคตรเยอะ
เห็นไหมเห็นไหม น่ากลัวไหมคร้
โอ ยมันมองไม่เห็นอะมันยิบเกิน
ับ น่ากลัวไหม
มันออกมาเหมือนควันเลย
ไม่กลัวเนอะ
โอ้
ซูมเข้าไป
เราไม่ยังไงอ่ะ
แล้วปลายทางมันไปตรงไหนวะ
อ๋อเราเอาตรงนี้อ่ะ
ก็ สวน
อยากปีนเข้าไปอ่ะ
ผลไม้ มายืนปากถ้ำอยู่
มันไม่มาทางบนหัวเรา
อาคารนั้นมาจากไหน
โคตรเยอะ ฮะ
โอ้โหดู
มาจากไหน
โคตรเยอะเลย
มาจากในบ้านมันอยู่ข้างในอ่ะ
มันเริ่ม มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
เนี่ย
มาเลยเว้ยมานี้แล้วเว้ยมา
ไปไหนอ่ะ
เยอะ
ออฟมานี้แล้วเว้ย อุ้ยเต็มเลย
โอ้
มาเยอะ
โอ้โหเป็นงูเลยอะ พอแล้วอยากดูด้วยตาบ้าง
เออใช่